เนี่ยเรียกยังไงก็ได้ที่จริงก็คือโลภะโทสะโมหะนั่นแหละ ก็คือตัณหามานะทิฏฐินั่นแหละแต่จะไปเรียกชื่อยังไงว่า กิเลสเหล่านั้นอย่างไรเท่านั้นเองจริงๆก็คือมีกิเลสแค่นี้ ไม่มากไปกว่านี้ ถ้าไล่กิเลสนะอกุศล นะอกุศลจิตก็มีสิบสี่ใช่ไหม โมจตุกะสี่โทจตุกะสี่โลติกะสามถีตุกะสองวิจิกิจฉาหนึ่งมีแค่สิบสี่ตัวแค่นี้เองที่เป็นกิเลส มีแค่นี้แหละไอ้ที่เป็นปัญหาชีวิตของพวกหมู่สัตว์ทั้งหลายมีสิบสี่นี่แหละแต่ไปเรียกชื่ออะไรก็ว่าไปเช่นราคะโลภะเนี่ยไปเรียกอาสวะก็ได้ ไปเรียกโอคะก็ได้เรียกว่าโยคะก็ได้เรียกว่าคันถะก็ได้เรียกอุปาทานก็ได้เรียกนิวรณ์ก็ได้เรียกว่าอนุสัยก็ได้เรียกว่าสังโยชน์ก็ได้เรียกว่ากิเลสก็ได้โลภะตัวเดียวไปเรียกยังไงก็ได้แต่ก็ต้องคือเนี่ยโลภะ แค่นี้เองฉะนั้นตัวสภาวธรรมจริงๆคือสิบสี่ที่ท่านทั้งหลายต้องประหารต้องละ ไม่ได้เยอะอะไรเลยใช่ไหม เรามีบุกมีฝ่ายที่จะเจริญเต็มไปหมด สังเกตดูนะศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะโทสะตัตระมัจจตากายปัสสติยี่สิบห้า อันนี้ยังไม่นับตัวอัญญสมานะนะมาบวกอีกเป็นสามสิบแปด เป็นสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดก็ว่าไปเนี่ย เราสามารถไปดึงกลุ่มกลุ่มตัว ภาษาเวทนาสัญญาเจตนามามาเกิดร่วมสติสัมปชัญญะที่เรากำลังเจริญกันที่เรียกกุศลจิตเนี่ยกลุ่มเจริญเนี่ยงั้นถ้าชาญฉลาดหน่อยแล้วก็ดึงเอามาเป็นพวกอย่าให้เป็นพวกอกุศลใช่ไหม อย่าไปอย่าให้อกิเลสเหล่านี้เอองั้นการจะมันเป็นการช่วงชิงกันเนี่ย ช่วงชิงกันว่า แต่ก่อนเราเสียพื้นที่มาก เขาเรียกว่าเสียเมืองขึ้น โดนโจมตียับเยินไม่ชาญฉลาดไม่รอบรู้ตาไม่รู้จักจักขุไม่รู้จักสีไม่รู้จักโสตะไม่รู้จักเสียงไม่รู้จักฆานะไม่รู้จักกลิ่นไม่รู้จักชิวหาไม่รู้จักรสไม่รู้จักกายไม่รู้จักโผฏฐัพพะไม่รู้จักใจไม่รู้จักธรรมารมณ์ ว่าฐานเหล่านี้ทั้งหมดเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นที่ตั้งเป็นที่เกิดของกิเลส อาสวะโอคะโยคะคันธะอุปาทานนิวรณ์อนุสัยสังโยชน์กิเลสหรือเนี่ยโลภะโทสะโมหะมันก็อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่ได้อาศัยต้นไม้ใบหญ้าเกิดนะเออมันไม่ได้อาศัยมันก็อาศัยนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมาประชุมอยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละมันไม่ไปประชุมที่อื่นหรอกใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ไปเชื่อมกับโลกข้างนอกสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์มีแค่นี้เองมีแค่นี้อายตนะภายในอายตนะภายนอกสังโยชน์มันอาศัยเกิดก็อาศัยเกิดทั้งอายตนะภายในภายนอกนี่แหละกิเลสอาศัยเกิดก็อายตนะภายในภายนอกนี่แหละอันนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมเป็นฐาน ถ้าเรามองงี้เรามองถึงว่าบรรดา ประเทศราชทั้งหลายหรือว่าบุคคลที่ต้องการที่จะจัดการโจรผู้ร้ายทั้งหลายโจรผู้ร้ายมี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 กองกำลังของเขา เขาก็ไปซ่องสุมตามกองกำลังต่างๆเวลาเขาไปจัดการเขาก็ไปจัดการก็ไปทิ้งระเบิดทำลายตึ้ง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 ใช่ไหม ก็เขาก็ตายแล้วก็พ่ายแพ้ไปอันนี้เหมือนกันนี่มันมาซ่องสุมอยู่ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจกิเลส มันวางระเบิดฝังระเบิดเต็มไปหมดใช่ไหม นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สติสัมปชัญญะและปัญญาทั้งและความเพียรทั้งหลายเนี่ยการเราต้องไปรอบรู้ตาจริงๆไปชำระว่ามัน ราคะเวลาจะเกิดก็อาศัยตานี่แหละเกิดขึ้นโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกาโนตปะอุทธัจจะมันก็อาศัยตานี่แหละเกิดขึ้นอาศัยสีนี่แหละเกิดขึ้นอาศัยหูนี่แหละเกิดขึ้นอาศัยเสียงนี่แหละเกิดขึ้นอาศัยจมูกอาศัยลิ้นอาศัยอาศัยกลิ่นอาศัยลิ้นอาศัยรสอาศัยกายอาศัยโผฏฐัพพะอาศัยใจอาศัยธรรมอารมณ์มันอาศัยอยู่แค่นี้เวลาจะเกิดไม่มันไม่เกิดที่อื่นเกิดแค่หกทั้งอายตนะภายในภายนอกฉะนั้น พระพุทธเจ้าเนี่ยชาญฉลาดมาก ก็แนะนำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยใช้สติสัมปชัญญะกำหนดตาหูจมูกลิ้นกายซะเลย บอกว่าเหมือนที่บอกว่ารู้ชัดจมูก นี่ไปเห็นไหมประชานาติรู้ชัดจมูกรู้ชัดกลิ่น รู้ชัดกลิ่นนะที่อาศัยจมูกเกิดขึ้น รู้ชัดสังโยชน์ที่อาศัยจมูกและกลิ่นเกิดขึ้น ไหม นั้นเวลากามราคะสังโยชน์ปฏิฆะมานะเป็นต้นจนถึงอวิชชาสังโยชน์เนี่ยอ๋อมันอาศัยจมูกและกลิ่นนี่แหละเกิดขึ้นมันไม่ได้อาศัยที่อื่นนั้นรู้ชัดเลยเพราะการไปรู้ชัดด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความเพียรแปลว่าอะไรสติมามาคลองตรงนี้ได้แล้วมายึดฐานที่มั่นยึดฐานที่มั่นของราคะของโทสะของมานะของทิฏฐิของบรรดากิเลสทั้งหลายได้แล้วแปลว่า ท้าทายว่า สังโยชน์เอ๋ยกิเลสเอ๋ย ฐานที่มั่นคือตาสีฐานที่มั่นคือหูเสียงฐานที่มั่นคือจมูกกับกลิ่นฐานที่มั่นคือลิ้นกับรสฐานที่มั่นคือกายกับกายกับโผฏฐัพพะฐานที่มั่นคือใจกับธรรมอารมณ์ฐานที่มั่นหกฐานทั้งภายในภายนอกเนี่ยเรามีสติสัมปชัญญะความเพียรนั้นเข้าไปยึดครองหมดแล้ว เองหมดหน้าที่เองเข้ามายึดครองไม่ได้แปลว่าโลกใบนี้กระแสชีวิตนี้ข้ายึดข้าเข้ามายึดมั่นแล้วตีตีเมืองขึ้นได้แล้วว่างั้นเถอะแปลว่าแต่ก่อนเคยเป็นเมืองขึ้นของกิเลสบัดนี้เราไล่กิเลสถอยร่นแล้วก็ป้องกัน ไม่กิเลสมันเข้ามาจัดการเข้าใจไหม แล้วก็มีสติสัมปชัญญะมาวิจัยแยกแยะคอยสำรวจตรวจตาให้ชำนิชำนาญโอ้ยแล้วก็ฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกกองกำลังฝึกกองทหารทั้งศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภาโทสะตัตระมัชตตากายปัสสติฝึกจนชำนาญหมดแล้ว กิเลสจะมาไหม มาไม่ได้นี่ก็ละได้มีการมีการละได้แบบ ยังไม่สามารถจัดการได้เด็ดขาดเอามันเหนื่อยนักก็ข่มไว้ อยู่ในสมาธิ ออกจากสมาธิก็ไงออกอยู่ในสมาธิว่าปิดประตูมาเลยกิเลสเข้าไม่ได้ แล้วแล้วออกมาเจริญวิปัสสนาญาณกันว่าออกจากประตูจัดการกิเลสให้หมดกำลังลงเรื่อยๆๆๆๆที่สุดจริงๆก็คือละได้ถ้าไปประชุมในอริยมรรคปุ๊บก็ฆ่ากิเลสทิ้งเลย ฆ่าทิ้งโสดาบันมรรคฆ่าได้กี่ตัวสกทาคามิมรรคฆ่าได้เท่าไหร่อนาคามิมรรคฆ่าได้เท่าไหร่อรหัตมรรคฆ่าเกลี้ยงปลอดภัยแล้วเมืองนั้นก็เป็นประเทศสลาดที่ไม่มีโจรผู้ร้ายหรือไม่มีกิเลสเข้ามากุ้มลุมอีกต่อไป ปลอดภัยอย่างเหล่านี้ หลักการมีแค่นี้เอง ง่ายมาก เชิญชวน